ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ดวงวิญญาณนับหมื่นดวงทั้งเข้าและออกมังกรราวกับกองทัพ เถิงห้าวหยวนตื่นตะลึงเมื่อเห็นวิญญาณพวกนั้นผ่านมันไป และมังกรได้พุ่งมาทางเขา สีหน้าเถิงห้าวหยวนยิ่งยุ่งเหยิงเข้าไปอีก ทว่าเขาไม่มีเวลาคิดมาก จึงได้ถอยกลับอย่างรวดเร็ว เขาโยนสมบัติเซียนสำหรับป้องกันออกไปหลายชิ้นเพื่อหยุดมังกร แต่ไม่ว่าสมบัติเซียนนั้นจะทำอะไรก็ไม่สามารถหยุดมันได้ มังกรได้ผ่านพวกมันไปทั้งหมดราวกับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น มันปล่อยเสียงคำรามและกลืนเถิงห้าวหยวนลงไป สีหน้าหยินลี่แปลกประหลาด เขามองยักษ์ที่กำลังแสดงโชว์อันน่าสนุกอย่างนั้น และพบว่าสีหน้าของมันก็ประหลาดใจเช่นกัน ทั้งคู่ส่งสายตาเข้าหากัน และจากนั้นยักษ์ตนนี้ก็เปล่งเสียงหัวเราะและมองมังกรอย่างคึกคืน เถิงห้าวหยวนเพียงรู้สึกสายลมอ่อนๆขณะที่มังกรได้กลืนกินเขา มังกรตัวนี้อำมหิตอย่างมาก แต่ขณะที่มันสัมผัสกับเขานั้น ร่างมังกรก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย นับว่านานยิ่งตั้งแต่เถิงห้าวหยวนหลั่งเหงื่อเย็นเฉียบ แต่ขณะนั้นด้านหลังเขาก็ปกคลุมไปด้วยเม็ดเหงื่อเช่นกัน ภาพมายา ใบหน้าเถิงห้าวหยวนเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง ในที่สุดเขาก็ทนไม่ได้จนส่งเสียงสาปแช่งออกมา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาก่นด่าสาปแช่งอย่างหยาบคาย ตั้งแต่ผ่านขั้นแตกหน่อมาได้เมื่อไม่กี่ร้อยปีก่อน เขากลัวตายจากภาพมายา ท่ามกลางเหล่าเซียนทั้งหมดในแคว้นเจ้า ความโกรธเกรี้ยวของเถิงห้าวหยวนถึงขีดสุด เขาสัมผัสกระเป๋าและนำธงสีดำที่ได้สังหารครอบครัวหวังหลินขึ้นมาไว้บนมือขวา แต่ขณะเดียวกันลำแสงหนึ่งปรากฏขึ้นในอากาศลำแสงนั้นรวมตัวกัน และผู้เยาว์คนนั้นปรากฏตัวอีกครั้ง ไม่มีคำพูดใด เขาสะบัดมือออกพร้อมกับแสงเม็ดข้าวกระพริบคาหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยความหนาวเย็น พุ่งตรงหาเถิงห้าวหยวน เถิงห้าวหยวนเหยียดยิ้ม ไม่เพียงแต่เขาไม่ถอยหลังเท่านั้น แต่ดันพุ่งไปข้างหน้าแทน เขาชูมือออกและพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ครั้งแรกที่เป็นภาพมายา แต่ครั้งสองมันไม่ใช่ หรือนี่เป็นเล่ห์เหลี่ยมเล็กที่เจ้ามีงั้นหรือหวังหลิน เช่นนั้นฝ่ามือเขาจับกระบี่เหินขึ้นมา เมื่อแสงสีเขียวกระพริบหนึ่งครั้ง กระบี่เหินได้หายตัวไปทันที มันปรากฏตัวด้านหลังเถิงห้าวหยวน และพุ่งตรงเข้าด้านหลังเขาอย่างโหดเหี้ยม เค็ง เสียงกระบี่แทงเข้ากับแผ่นเหล็กจนกระบี่นั้นกระเด็นกลับไปไกลเสื้อผ้าเถิงห้าวหยวนฉีกขาดเผยให้เห็นชุดเกราะสีทองอร่ามแสงเยือกเย็นวาบผ่านดวงตาเถิงห้าวหยวนขณะที่เขาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยท่าทางดุดันเขาปรากฏตัวด้านหน้าเด็กหนุ่มและจับเขาด้วยเส้นสีดำที่ยื่นออกมาจากเล็บมือในเวลาเดียวกันเขาก็สะบัดแขนขวาออกปรากฏเป็นเสาโลหิตจำนวน8เสาขึ้นเสาทั้ง8รวมเข้าด้วยกันจนก่อร่างเป็นกงขึ้นขณะนั้นเด็กหนุ่มบนอากาศไม่เพียงไม่หวาดกลัวแต่กลับเผยใบหน้าล้อเลียนออกมาขณะที่ฝ่ามือเถิงห้าวหยวนเข้าใกล้ร่างเด็กหนุ่มกลายเป็นจุดแสงหนึ่งและค่อยๆหายตัวไปเม็ดข้าวสีขาว2ชิ้นหนึ่งใหญ่หนึ่งเล็กปรากฏแทนที่ตำแหน่งเมื่อคู่2เม็ดสีฟ้ารวมเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วทันใดนั้นสีหน้าเถิงห้าวหยวนเปลี่ยนไปในขณะนั้นคลื่นแสงสีฟ้ากระจายออกมาและปกคลุมทุกอย่างในรัศมี1 ลี้ทันที ทุกสิ่งทุกอย่างในรัศมี1 ลี้กลายเป็นทะเลน้ำแข็งหลินยี่ขมวดคิ้วและคิดขึ้นน่าสนใจเจ้าเด็กคนนี้น่าสนใจจริงๆไม่เพียงแต่มีลูกปัดหมื่นมายาเขายังมีน้ำแข็งฟ้าของสำนักนรกอีกกระบี่เหินนั่นก็ไม่ธรรมดาแม้มันจะถูกจำกัดพลังไว้ก็ยังแข็งแกร่งมาก ยักษ์บนท้องฟ้าก็จ้องเช่นเดียวกันขณะที่เขามองไปยังค่ายกลที่หุบเขาจูมิ่งและเผยรอยยิ้มแปลกๆบนท้องฟ้าภาพฉายในวงกลมสร้างเป็นมังกรดำ2ตัวที่เกือบจะสลายเสร็จสิ้นแล้วมันกำลังจะเปิดออกเสาโลหิต8เสารอบตัวเถิงห้าวหยวนกำลังปริแตกขณะที่ทั้งหมดไม่ถูกแช่แข็งและเสียอำนาจการจองจำ ในเวลาเดียวกันคลื่นน้ำแข็งฟ้าก็ไต่ขึ้นบนขาเถิงห้าวหยวนอย่างรวดเร็วเขารู้สึกคลื่นความเย็นหลายชั้นได้เข้ามาในร่างกายจนทำให้แข็งตัวแต่ทว่ากลับไม่หวาดกลัวระดับความหนาวเย็นนี้ไม่ได้มีผลต่อเขามากนักเขาหมุนเวียนพลังปราณในร่างกายและฟื้นฟูกลับมาขณะนั้นหวังหลินที่อยู่ทางเข้าหุบเขาจูมิ่งนั้นเขาได้ใช้เคลื่อนย้ายระยะไกลที่เหลืออีก2ครั้งทันทีพริบตาเดียวแสงสีฟ้าได้กระจายออกมาด้วยร่างกายที่สามารถต้านทานความหนาวเย็นได้เขาจะไม่ได้รับผลกระทบและปรากฏตัวขึ้นเงียบๆด้านหลังเถิงห้าวหยวนเขารู้ความแข็งแกร่งของตัวเองว่าไม่มีทางสู้กับเซียนขั้นผลิดอกได้เพียงเถิงห้าวหยวนยกมือขึ้นก็สามารถสังหารเขาได้นับพันครั้งแล้วดังนั้นหวังหลินจึงไม่คิดเรื่องการแก้แค้นแม้เขาจะเต็มไปด้วยจิตสังหารเขาก็ต้องก้าวข้ามผ่านมันไป หวังหลินเอื้อมมือออกไปจับกระเป๋าของเถิงห้าวหยวน เถิงห้าวหยวนสังเกตหวังหลินได้เมื่อเขาปรากฏตัวด้านหลัง ทันใดนั้นเขาหันศีรษะกลับไปและเห็นได้ว่านั่นเป็นหวังหลิน เขาเข้าใจได้ทันทีว่าหวังหลินกำลังจะทำอะไร แต่ร่างกายกำลังฟื้นฟูจากอาการหนาวเย็นอยู่ ดังนั้นการเคลื่อนไหวของเขาจึงเชื่องช้า และร่างหวังหลินก็ปรากฏขึ้นในครรลองสายตา แม้ตอนที่เขาเห็นหวังหลิน หวังหลินก็ได้สัมผัสกระเป๋าเขาเรียบร้อยแล้ว เถิงห้าวหยวนเผยใบหน้าอันน่ารังเกียจและตะโกนขึ้น ระเบิด พลังทำลายล้างจู่ๆก็ออกมาจากกระเป๋า เมื่อหวังหลินสัมผัส พลังนั่นเข้ามาในร่างกายและผ่านเข้าไปในแขน ระเบิดนั่นเริ่มทำลายนิ้วและกระจายอย่างรวดเร็ว หวังหลินกัดฟันกอดกระบี่เหินปรากฏตัวขึ้นทันที พร้อมกับตัดแขนออกและใช้พลังระเบิดนั่นเพื่อผลักเขาออกไปด้านหลัง ในเวลาเดียวกันที่เขาละมือออกมา และได้ใช้วิชาแรงโน้มถ่วงเพื่อจับกระเป๋าพร้อมกับหนีอย่างรวดเร็ว เมื่อเถิงห้าวหยวนฟื้นการเคลื่อนไหวได้ เขาก็พุ่งข้างหน้าหนึ่งก้าว พลันหนีห่างจากพื้นที่ทะเลน้ำแข็งได้ทันที และตามหลังหวังหลิน เพียงกระพริบตา เขาก็ออกมาได้และตะโกนขึ้น หวังหลิน เจ้าคิดหรือว่าเพียงเจ้ามีกระเป๋าข้าและจะเปิดมันออกได้ ตั้งแต่เจ้าสังหารหลานชายข้าไป ข้าได้ปรับแต่งวิญญาณเจ้าในธงวิญญาณ และเจ้าจะได้รับความทุกข์ทรมานรุนแรงกว่าความตายเสียอีก มือขวาของหวังหลินขาดออกจากกัน เขาใช้พลังปราณเพื่อแช่แข็งแขน เพื่อหยุดไม่ให้เลือดไหล เขาไม่กล้าจะจับกระเป๋าของเถิงห้าวหยวน จึงได้ถือมันโดยใช้พลังแรงโน้มถ่วง เถิงห้าวหยวนรู้สึกหงุดหงิดมากที่ต้องมาจัดการเพียงขั้นสร้างลำต้นด้านหน้าทุกคนซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอับอายอย่างมาก หากเจ้าจับหรือสังหารหวังหลินทันที มันก็คงไม่แย่นัก แต่กลับถูกเล่นเล่ห์เหลี่ยมโดยภาพมายา และจากนั้นน้ำแข็งฟ้าได้ระงับการเคลื่อนไหวของเขาชั่วครู่ อีกยิ่งไปกว่านั้น มันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น หวังหลินยังจัดการขโมยกระเป๋าเขาไปได้อีก เขาไม่เคยรู้สึกดูถูกยิ่งกว่าการโดนตบหน้าเช่นนี้ และนี่มันไม่ใช่เพียงการตบครั้งเดียว แต่ราวกับโดนตบหลายฉาก สิ่งที่ทำให้เขาหงุดหงิดมากที่สุด ก็คือหวังหลินจะไม่สามารถรอดไปได้ หากโดนเขาจัดการเพียงครั้งเดียว แต่เขากลับรู้วิธีการเคลื่อนไหวระยะไกล นี่มันทำให้เถิงห้าวหยวนตื่นตะลึงอย่างมาก นั่นก็เพราะว่ามีเพียงเซียนขั้นผลิดอกเท่านั้นที่สามารถทำได้ นอกจากทั้งหมดนี้แล้ว สิ่งที่ทำให้เถิงห้าวหยวนตกตะลึงที่สุดก็คือความแน่วแน่ของหวังหลินและความเด็ดขาดที่ตัดมือขวาเพื่อหยุดระเบิดที่กำลังกระจายไป ในจุดนี้เถิงห้าวหยวนยกย่องหวังหลินแต่ความยกย่องนั้นตกอยู่ภายใต้ความเกลียดชังอย่างรวดเร็ว ยิ่งแตกหักกับหวังหลินมากเท่าไหร่ เถิงห้าวหยวนก็ยิ่งอยากสังหารเขามากขึ้นเท่านั้น หวังหลิน เจ้าตำหนิใครไม่ได้ที่สังหารหลานชายข้า แต่เจ้ามั่นใจได้ หลังจากข้าสังหารเจ้า ข้าจะไปกวาดล้างจือโม่และลูกศิษย์ให้ตามเจ้าไปในนรก เถิงห้าวหยวนเหยียดยิ้มในใจพลันสะบัดแขนมือออก ทันใดนั้นลมเย็นหนึ่งสายเริ่มกระพือออกมา วิญญาณนับ30,000ดวงออกมาและตรงเข้าหาหวังหลิน การป้องกันหวังหลินจากการใช้วิชาเคลื่อนย้ายอีกครั้ง นั้นเถิงห้าวหยวนตีหน้าอกตัวเอง และวิญญาณเซียนปรากฏขึ้นเหนือศีรษะด้วยเสียงคำรามหนึ่งครั้ง วิญญาณเซียนของเขาได้หดตัวอย่างมาก บอลโลหิตออกมาจากปาก วิญญาณเซียนดวงนั้น จังหวะที่บอลโลหิตปรากฏขึ้น มันก็เริ่มขยายตัวออกมาจนปกคลุมทั่วพื้นที่ เนื่องจากอิทธิพลของคำสาป จังหวะที่เลือดปกคลุมรอบพื้นที่นั้น หวังหลินพบว่าร่างกายเขาเคลื่อนไหวไม่ได้ในทันที เขากำลังจะเคลื่อนย้ายระยะไกลนั้นจนเมื่อมองไปที่ข้างหน้า และเห็นเข้ากับอะไรบางอย่าง จนทำให้ร่างกายสั่นสะเทือน เขาจ้องไปที่วิญญาณที่กำลังเข้ามา และร้องไห้เป็นสายเลือด วิญญาณที่เขามองนั้นเป็นสีหน้าเจ็บปวดสุดแสนสาหัส หนึ่งในนั้นเป็นพ่อของเขาเอง เถิงห้าวหยวนสังเกตอาการหวังหลินได้ทันใดนั้น เขาไม่รีบเร่ง พลันหัวเราะออกมา เจ้าเห็นใช่ไหม เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะนำทั้งวิญญาณตระกูลของเจ้าไว้ในธงผืนเดียว หวังหลิน เจ้าไร้เดียงสาเกินไปแล้ว ทันใดนั้นเขาชี้มือขึ้นและวิญญาณทั้ง30,000ดวงก็หยุดลง ทันใดนั้นวิญญาณของพ่อหวังหลินแยกออกจากกลุ่มและพุ่งตรงเข้าหาหวังหลิน หวังหลินกัดฟันกอดขณะที่เลือดหลั่งออกมาจากปาก เขาจ้องมองขณะที่วิญญาณของพ่อเข้าไปในร่างเขา ขณะที่อดทนกับความเจ็บปวดอันรุนแรง เขาเริ่มหัวเราะน่าสังเวช เสียงหัวเราะดังขึ้นและดุขึ้น จนเขาไอออกมาเป็นก้อนเลือดคำโต เขายกศีรษะและตะโกนขึ้น นี่คือโลกแห่งเซียนสินะ เยี่ยม เยี่ยมมาก เขากระแทกหน้าผากตัวเองและปล่อยพลังปราณหยินออกมาจากปาก หวังหลินใช้พลังปราณห่อหุ้มรอบวิญญาณพ่อตัวเองไว้ พร้อมกับแช่แข็ง เถิงห้าวหยวนมองดูหวังหลินและรู้สึกหนาวเย็นในใจทันทีแต่ไม่นานหลังจากนั้น เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตลกที่เขาจะกลัวเซียนขั้นสร้างลำต้นเพียงคนเดียว ทว่าเขาไม่สามารถหยุดความหนาวเย็นที่ทวีความรุนแรงขึ้นได้ ทันใดนั้น เขาสะบัดมืออีกคราและวิญญาณอีกดวงหนึ่งออกมาจากกลุ่มวิญญาณนับ30,000ดวงนั้น เป็นแม่ของหวังหลิน ร่างหวังหลินสั่นสะเทือน ขณะที่เขาปล่อยกระบี่ที่ใช้พลังโน้มถ่วงถือไว้ กระบี่นั่นไร้ประโยชน์ต่อเขาไปแล้วในตอนนี้ ความทรงจำวัยเด็กก่อนที่เขาจะเข้าสำนักเหิงยั่วได้ลอยเข้ามาในใจ หวังหลิน ดูสิว่าข้ามีความเมตตาแค่ไหนที่ให้เจ้ามาเจอครอบครัวตัวเองได้ ขณะที่เถิงห้าวหยวนพูดนั้น เขาชี้นิ้วขึ้น วิญญาณแม่หวังหลินก็เข้าไปหาร่างหวังหลินทันที ความเจ็บปวดที่ร่างกายได้รับนั้น เทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดทางใจ หวังหลินรู้สึกได้ว่าหัวใจกำลังหลั่งเลือด เขาจ้องเถิงห้าวหยวนอย่างเย็นเยือก ขณะที่พลังปราณหยินเพิ่มแช่แข็งและปกป้องวิญญาณแม่ตัวเองอีกครั้ง เถิงห้าวหยวนยิ้มอย่างขนลุก พร้อมกับพูดขึ้น เอาละ เกมจบแล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการใช้อุโมงค์ไปสนามรบต่างแดน เพื่อหลบหนี เจ้ายกเลิกความคิดนั้นไปเสียเถอะ เขาเอามือออกมาทันใดนั้นกระเป๋าของหวังหลินก็ลอยไปในมือเถิงห้าวหยวน เขาบดขยี้กระเป๋าเป็นผุยผง ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างใน พร้อมกับป้ายสิทธิ์ ในเวลาเดียวกัน วิญญาณจำนวน30,000ดวง พุ่งเข้าไปหาหวังหลิน และเริ่มกลืนกินเนื้อและพลังปราณเขา ใบหน้ามนุษย์นับไม่ถ้วนปรากฏภายใต้เนื้อหนังหวังหลิน มีวิญญาณจำนวนหนึ่ง พุ่งหน้าไปที่วิญญาณพ่อและแม่หวังหลิน ซึ่งห่อล้อมด้วยน้ำแข็ง แต่หวังหลินกลับใช้ร่างกายเพื่อป้องกัน ไม่นานนัก มือซ้ายก็ถูกกลืนกินจนมองไม่เห็น หลังจากนั้นก็เป็นขาทั้งสองข้าง ตลอดเวลาที่หวังหลินไม่ได้ส่งเสียงร้องเพียงคำเดียว ขณะที่เขาจ้องอย่างเยือกเย็นไปที่เถิงห้าวหยวน นี่ทำให้จิตใจของเถิงห้าวหยวนยิ่งหนาวเย็นมากขึ้น ยักษ์บนท้องฟ้าจ้องไปที่หวังหลินและคิดขึ้นอย่างระทึกใจ กลิ่นอายความเกลียดชัง นี่มันกลิ่นอายความเกลียดชัง ขณะที่วิญญาณนับ30,000ดวงทำร้ายเขา ร่างกายก็ค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ เถิงห้าวหยวนเผยใบหน้าเคร่งเครียด ขณะที่เขาพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อ ปู่กำลังแก้แค้นให้เจ้า ดูสิ มันยังไม่จบ เมื่อร่างกายมันถูกทำลาย ข้าจะนำวิญญาณของมัน หวังหลินหัวเราะน่าสังเวช ร่างกายไม่รู้สึกเจ็บปวด เขาใช้โอกาสนั้น ขณะที่ยังมีแรงหายใจ โดยใช้พลังแรงโน้มถ่วงเพื่อห่อหุ้มรอบน้ำแข็งที่มีวิญญาณครอบครัว เขาผลักย้ายทั้งสองเข้ามาในหน้าอก นี่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เขาทำได้ หากเขาตายไป เขาก็อยากตายพร้อมกับครอบครัว เขาไม่เสียใจที่ออกมาหุบเขาจูมิ่ง เขารู้ได้ว่าหากเขาซ่อนตัวก็คงได้แค่ชั่วคราว แต่หากยังมีเศษเสี้ยวความหวัง เขาจะไม่ยอมแพ้มัน การออกมาทำให้เขามีเสี้ยวความหวังเล็กๆ ที่เขาจะขโมยวิญญาณครอบครัวเขามา หากเขายังอยู่ข้างใน เขาจะไม่มีแม้กระทั่งความหวังใดเลย ร่างกายถูกตรึงไว้ในคุกโลหิต เขาพยายามเคลื่อนย้ายหนีไปแล้ว แต่พบว่าไม่สามารถทำได้ ตอนนี้จิตใจหวังหลินหลงเหลือเพียงแต่ความเกลียดชัง ท่านพ่อ ท่านแม่ ไท่จูเป็นคนอกตัญญู หากโลกหน้ามีจริง ข้าหวังว่าจะไม่เป็นลูกท่านทั้งสองอีกนั้น ก็เพราะข้าไม่คู่ควร หากไม่มีข้า ท่านก็จะไม่เจอเคราะห์เช่นนี้ หวังหลินร้องไห้เป็นสายเลือด พร้อมกับหลับตาลง ขณะนั้นเสียงแหบพร่าดังออกมาจากหน้าอกหวังหลิน ไม่นานจากนั้น ร่างกายหวังหลินก็ระเบิดขึ้น วิญญาณนับ30,000ดวงหนีจากร่างหวังหลินด้วยความตกใจ ขณะที่ลำแสงเส้นหนึ่งได้จับวิญญาณครอบครัวหวังหลินไว้ ทะลวงคุกโลหิตและเข้าไปในสนามรบต่างแดน ภาพฉายได้ละลายไปกว่า 8-9 ส่วนภายใต้ผลกระทบของลำแสงเส้นนั้น ท่าทางของยักษ์และหลินยี่เปลี่ยนไปทันทีเมื่อได้เห็นลำแสงนั้น หลินยี่ตะโกนขึ้น นั่นมัน ขณะที่เขาจ้องมองก็หุบปากทันที แล้วตะโกนเข้าไปในสนามรบต่างแดน ทว่าเมื่อเขาสัมผัสกับวงกลมที่สร้างโดยมังกรดำสองตัว เขาก็ถูกแรงกระแทกกระเด็นกลับมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ